สวัสดีค่ะ นี้นะคะจะมาเสนอขายบ้านพร้อมสวนทุเรียนค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน มีบ้านหนึ่งหลัง เป็นสวนทุเรียนนะคะ ภายในที่ดินนะคะจะมีสวนทุเรียน อ่า จะมีต้นทุเรียนทั้งหมด สี่สิบห้า ต้น เป็นทุเรียนหมอนทอง สี่สิบสี่ ต้นนะคะ แล้วก็ อ่า มูซันคิง หนึ่ง ต้นค่ะ อายุทุเรียนก็ประมาณ สาม ปีกว่าๆแล้ว อีกแค่ประมาณปีกว่าๆก็คือออกดอกออกผลสามารถเก็บผลผลิตได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ด้านหน้าก็คือจะติดถนน อ่า สาธารณะกว้าง แปด เมตรค่ะ น้ำประปาไฟฟ้า ห่างแค่ สามสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็ถนนคอนกรีตเนี่ยจะอยู่ห่างประมาณ สามสิบ เมตรค่ะ น้ำไฟก็คือจะอยู่ตรงถนนคอนกรีตเลย สามารถดึงเข้ามาได้เลยนะคะ จะมีรั้วด้านหน้าและด้านหลังให้ แต่ว่าด้านข้างเจ้าของยังไม่ได้ล้อมนะคะ ส่วนตัวบ้านนะคะก็จะเป็น สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง แล้วก็โรงจอดรถหน้าบ้านนะคะ แล้วก็พื้นที่หน้าบ้านก็คือจะเหลือพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลย นี่เลยค่ะหน้าบ้าน แล้วก็มีประตูรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อากาศดีมาก เห็นวิวเขาชัดมากๆเลยค่ะ ต้องลองมาชมด้วยตัว ด้วยตาตัวเองเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศหลังฝนตกแล้วนะคะ หมอก ไอหมอกคือขึ้นมาสวยมากๆค่ะ ภายในแปลงนะคะ ก็จะมีสับปะรดราวๆ หนึ่งพัน ต้นนะคะ สับปะรดเป็น เขาเรียกพันธุ์อะไรอะ คือรสชาติหวานฉ่ำมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะทำคาเฟ่ รีสอร์ท พูลวิลล่า บ้านสวน บ้านพักตากอากาศอะไรประมาณนี้นะคะ คือเหมาะมากๆเลยค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลงไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ลองกดเข้าไปอ่านกันเลยนะคะ ถ้าเกิดสงสัยหรืออยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมสามารถโทรหรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ หก ได้เลยค่ะ ส่วนตัวบ้านนะคะ เจ้าของยังทำ เขาเรียกว่าบ้านคือยังไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังจะเหลือฉาบปูน ทาสีปูกระเบื้องที่พื้น แล้วก็จะเป็นฝ้านะคะ ท่านใดมาซื้อนะคะ จะรีโนเวทเพิ่มหรือว่าต่อเติมด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง จะเหลือพื้นที่ให้ต่อเติมอีกเยอะเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดท่านใดนะคะจะยื่นกู้ เจ้าของก็จะมีแบบ บี โอ คิว แล้วก็ออกแบบโครงสร้าง ใบสภาวิศวะ แล้วก็แบบบ้าน สาม ดี พร้อมแปลน เอกสารเซ็นพร้อมยื่นขออนุญาตค่ะ พร้อมยื่นแบงค์ยื่นช่างจะสร้างใหม่หรือยื่นรีโนเวทได้เลยนะคะ พื้นที่เหลือๆเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเชิญดูรูปภาพบรรยากาศและวิดีโอของที่ดินกันต่อเลยนะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจติดต่อสอบถาม แอดไลน์หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ หก ได้เลยนะคะ ตามที่ขึ้นไว้ด้านบนเลยค่ะ